สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ วันนี้พ่อเฮงก็เดินทางมาที่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนี่พ่อเฮงก็เคยมาประจำประจำนะครับ โดดแล้วนะครับบ่ได้ตามเลข ขันน้ำมนต์หรือว่าเลขบาตรน้ำมนต์ของพระอาจารย์เพิ่นนะครับ วันนี้พ่อเฮงก็มาเยี่ยมมายามนะครับ มาเยี่ยมมายามบ้านหนองแวงม่วงนะครับ เลยถือโอกาสนี้นะครับสิมา ซองตัวเลขโชคลาภนะครับจากบาตรน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะครับช่องพ่อเฮงเดินมาได้ไกลปานนี้ก็ย้อนว่า เลขน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะครับ เลขน้ำมนต์ของเพิ่นนี่นะครับ สิแม่นนะครับแม่น เนี่ยพ่อเฮงก็ ขออนุญาตบาดคำเด้อครูบาอาจารย์เลย อย่างนั้น สิขอ ซอง เลขขันน้ำมนต์เลขบาตรน้ำมนต์นะครับ เลขบาตรน้ำมนต์พี่น้องซองเบิ่งน้ำกัดเลยครับเด้อ นะครับเพิ่นได้สร้างศาลาหลังนี้ก็ย้อนเลขบาตรน้ำมนต์แล้วก็เลขความฝันของสร้างที่เพิ่นมา ทำงานอยู่นี่นะครับ พี่น้องซองไปน้ำกันนะครับ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับเด้อ แต่ว่าพอเห็นเห็นอยู่นี่คือ เจ็ดเก้าสองนะครับเจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสองหรือหนึ่งเก้าสองนะครับ ทางฝั่งนี้นะครับนี่ ทางฝั่งนี้สิเป็น เลขเจ็ดนะครับอันเลขเก้าตัวใหญ่ๆเลขสองคือตัวนี้นะครับอยู่ข้างหลังนะครับ เจ็ดเก้าสองนะครับ ปกติกันพอเฮงมาซองพอเฮงก็สิ พาพี่น้องโชคดีอยู่ตลอดนะครับเลข ขันน้ำมนต์ เลขบาทน้ำมนต์นะครับที่นี้เป็นบาทน้ำมนต์นะครับ เบิ่งง่ายนะครับตัวเลขเบิ่งง่ายง่ายเนาะสาธุเด้อเจ้าภูมิเจ้าทีเด้อ ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นอยู่ในบาทน้ำมนต์นี่ เลข บาทน้ำมนต์เลขหยดน้ำตาเทียนนี่ขอให้ ตัวเลขที่ลูกหลานได้ท่วงได้บอกอยู่นี่เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อ เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสองนะครับ หรือพี่น้องเห็นบ่คือกันครับพอเห็นกับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับเด้อ นะครับ เบื้องมุมใดก็เป็นตัวเก้านะครับ พี่น้องก็แคปเอาหน้าจอเด้อเดี๋ยวผมสินิ่งๆให้นะครับ แคปหน้าจอเอาไปนอนเบิ่งนะครับ พอเฮงเบิ่งเป็นตัวเดียวนะครับคือเจ็ดเก้าสอง ครับ มีเลขเจ็ดอยู่ฝั่งนี้นะครับเลขเจ็ดฝั่งนี้ ตัวนี้เลขเก้านะครับ ทางหลังนี่เป็นเลขสองนะครับ ผมว่าต้องเป็นเจ็ดเก้าสอง พี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของพ่อเฮงแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แต่ว่าพ่อเฮงนี่มีความเชื่อคักแล้วนะครับ เพราะว่าพ่อเฮงตะกี้กะมาตลอดแล้วก็มา ส่องบาตรน้ำมนต์ของพระอาจารย์เพิ่นนะครับเพิ่นสิเฮ็ดเฉพาะวันพระนะครับ เฮ็ดเฉพาะวันพระ อันนี้โชคดีตลอดนะครับศาลาหลังนี้นะครับ ศาลาหลังนี้ก็มาจาก บาตรน้ำมนต์นะครับนี่ มีพี่น้องโชคดีนะครับโชคดี กะถึง กับตัวเลขของลุงอึ้งพร้อม นะครับงวดนั้นรู้สึกว่าจะออกหนึ่งสี่ เลขบาตรน้ำมนต์ที่เข้ามาตลอดนะครับเข้ามาตลอดพี่น้องเพิ่นโชคดีเพิ่นจะ เอามา ทำบุญนะครับเอาปัจจัยมาร่วมทำบุญ ก็ได้ศาลาหลังบักใหญ่นะครับพื้นนี่คัดหินอ่อนนะครับ เนี่ย ตามที่พี่น้องเห็นอยู่นี้นะครับเด้อ วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ ภายในสองปีเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าพี่น้องให้ความศรัทธาความเชื่อ นะครับ ในโชคลาภ ในบุญนะครับกับทางวัดเพิ่นกลับไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ พอเฮงสิบ่ นั่นนะครับ พอเฮงก็สิ เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้ให้นำ นะครับ มาเทียบพี่น้องเบิ่งบ่ออกมาเทียบพี่น้องที่เข้ามาใหม่ นะครับ เบิ่งตัวเลขบ่ออกหรือเบิ่งบ่ทันนะครับ เดี๋ยวพ่อเฮงก็สิจดใส่สมุดให้นำ นะครับเพื่อเป็นหลักฐานว่าพ่อเฮงตีเลขเป็นตัวใด พ่อเฮงตีเป็นเจ็ดเก้าสองนะครับ เจ็ดเก้าสอง ตามนี้นะครับเด้อนี่เลขเจ็ดนะครับ นี่ตัวนี้พ่อเฮงตีเป็นเลขเจ็ดอันนี้เลขเก้านะครับ ข้างหลังนี่เป็นเลขสอง เป็นเจ็ดเก้าสองนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอยู่กับความเชื่อความศรัทธาครับโชคลาภต่างๆก็ได้ แต่เรามีความเชื่อ เราก็โชคดีนะครับบางเทื่อความเชื่อก็ เฮ็ดให้ผู้โชคดีก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับความศรัทธาความเชื่อของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับว่าเขาสิเชื่ออย่างศรัทธาอย่างนะครับ แต่ว่าพอเฮงก็เชื่อว่า เลขบาตรน้ำมนต์ของพระอาจารย์สิพาพี่น้องทางช่องของพ่อเฮงนี่โชคดีแน่นอนนะครับงวดนี้ เจ็ดเก้าสองนะครับเจ็ดเก้าสอง ถ้าแม่น ถ้าแม่น จับด้วยกันสองตัวก็ตัดเอานะครับตัดเจ็ดเก้าเจ็ดสองเก้าสองไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อเฮงสิจดใส่สมุดให้พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ เอานี่ก็เป็น ตัวเลขที่แอดมินเห็นนะครับเด้อ เราเบ้าตามเนื้อผ้าตามสายตาที่เห็นเด้อพี่น้องเด้อกันพี่น้อง เห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับเด้อ แบ่งปันกันนะครับ ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธานะครับ เสียงสร้างเสียงช่างเพื่อน ทำงานนะครับเด้อข้างหลัง จะมีเสียงแทรกเข้ามาจักหน่อย เสียงที่สร้างเพื่อนเขามา ทำงานนะครับ เอาให้พี่น้องโชคโชคมันมานะครับอยู่ดีมีแห้งกันทุกท่านทุกคนนะครับเออ สวัสดีครับสวัสดีครับ